โอเคค่ะสองสาวฟรีนเบควันนี้
ค่ะ
ค่ะ
เป็นวันที่ทุกคนรอคอยเป็นไงบ้างเอ่ย
โอ้โฮ
เออ ตื่นเต้นมากค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พวกเราทุ่มเทมากๆทั้งร่างกายหัวใจทุกอย่างเพื่องาน่นี้โดยเฉพาะเลยก็
อือฮึ ใช คือเราได้ทำอะไรใหม่ ๆ เยอะมาก ๆ เช่น การเต้น หรือเพลงที่อาจจะเราไม่เคยร้อง
อืม
เราได้ลองใหม่ ๆ เยอะ ละครเวทีด้วยค่ะ ก็คือทุ่มเทมาก ๆ ค่ะ
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากๆแล้วก็
<chuckles> ใช่
พร้อมที่จะมอบความสุขแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนแล้วค่ะ
ใช่
มีความกดดันอะไรไหมเพราะเห็นแบบบัตรโซเอา
โห
<chuckles> กดดันค่ะ กดดันแต่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วแค่ทำเต็มที่
อืม
แล้วก็เอนจอยไปกับทุกโชว์
นะ น้องเก่งมาก
ใช่ แค่รู้สึกว่าตรงนั้นก็น่าจะโอเคแล้วค่ะ พี่ฟรีนก็เก่งมากค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้พี่ฟินน่าจะกดดันเรื่องร่างกายสภาพร่างกายที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานใช่ค่ะก็เลยแบบค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีแรงกับการใช่
อืม อะฮะ
push เอาเขาออกมาก็เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้เลยค่ะ
แต่วันนี้ไหวใช่ไหมกลัวแฟนๆเป็นห่วง
<chuckles>
ใช่เขาเป็นห่วงกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะว่าหนูแบบแปะพลาสเตอร์เจาะเลือดอะไรเงี้ยค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะแต่ว่าก็คือตอนแรกอย่างพี่ๆก็โทรมาแบบน้องฟรีนเลื่อน
ใช่ ๆ
benefit ไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เลื่อนค่ะทุกคนแบบซื้อบัตรมานั่งเครื่องบินมามาเจอหนูหนูก็เต็มที่เท่าที่หนูจะทำไหวค่ะ
เออ ใช่ค่ะ ใช่
เต็มร้อยวันนี้เต็มร้อย
ค่ะใช่
ก็บอกพี่ฟรีนเสมอว่าแบบเอาที่ไหวเอาที่อย่าฝืนตัวเอง
อืม
แต่ก็ทำให้เต็มที่ เอนจอยกับทุกโชว์ก็พอแล้ว อืม
นอกจากความสุขที่วันนี้แฟนๆจะได้เราคิดว่าวันนี้แฟนๆจะได้อะไรกับเราไป
รอยยิ้ม
ว้า
<laughs> รอยยิ้ม
เยอะเลยแบบ super super surprise มากๆค่ะคืออะไรที่ทุกคนเคยเห็นหรือแบบ
ใช่
เคยได้รับชมมาบ้างอะโชว์เนี้ยจะแทบแบบไม่มีอะไรแบบนั้นเลยจะเป็นความใหม่ที่เกิดขึ้นกับพวกเราทั้งหมดเลยค่ะ
เพลงที่อาจจะเคยฟังแล้วก็มีปรับเปลี่ยนเมโลดีทุกอ่ย่างเลยค่ะ
ใช ใช่ใช่ใช่มันจะแบบดีขึ้นมันมากแล้วก็ทุกคนน่าจะโยกหัวไปกับเรา
<laughs>
แต่ก็ต้องมาทิ้งความฟินความจิ้นให้แฟนๆใช่ไหมเอ่ย
ก็อยากให้รอชมแต่ว่าก็อยากไปกัน <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ ใกล้จะได้เห็นแล้วค่ะ
เดี๋ยววันนี้รอดู
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ได้ข่าวว่าเรามี
ค่ะ
world tour ด้วย
อ่
อา
ยังไงบ้าง
าใช่ก็
จะไปไหนกันบ้างเอ่ย
วันนี้จะได้รู้ค่ะ
ถ้า วันนี้ก็จะได้รู้เดี๋ยวเราจะประกาศทั้ง World Tour แล้วก็
พรอเจกต์ใหม่ๆ
โปรเจกต์ใหม่ๆของค่าย Idol Factory ด้วย
ของค่ายค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะประกาศใน
ค่ะ ในนี้เลยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าคือแบบแฟนๆที่รอคอยนี่คือได้เจอแน่
แน่นอน
spoil ได้ไหม spoil ก่อนได้ไหมว่าจะแบบว่าเป็นโซนไหนอะไรยังไงกี่ประเทศ
ก็นั่นที่แน่ๆที่เท่าที่หนู พูดได้นะคะ ก็
มาเก๊า
อาจจะมาเก๊าก่อนเลยที่แรก <laughs> เพราะเราไปเดือนหน้าใช่มะนิลาใช่แล้วก็
อะฮะเซบู มะนิลาค่ะ
อ่า
แถบเอเชียก่อนเลย
ที่เหลือก็รอดูนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
ที่เหลือก็ รอชมกันวันนี้พร้อมกันเลยค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าคือแต่ละประเทศที่เราไปแต่ละโซนคืออาจจะแบบแตกต่างกันด้วยมีความแบบ
มันอาจจะแบบ โยกไปโยกมาซีกโลกอะไรอย่างงี้บ้างค่ะ
ใช่แต่ว่า not in just in Asia แล้วค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแฟนๆของเราเยอะมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่แบบ
ใช่
support แล้วก็ติดตามหนูแบบ worldwide เลยเนาะ
เราไปเจอทุกคนแล้วเนาะแบบ
ตื่นเต้นมากๆค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
อุ้ยอย่างนี้ตอนนี้แสดงว่าเราก็ทุ่มกับแบบทั้งแบบ fan meet แล้วก็ world tour หมดเลย แล้ว
ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วในส่วนของซีรีส์หรืออะไรที่แบบว่าเฮ้ยมีคนแบบว่ารอจะเห็นเราอีกล่ะ
อือหือ
อา
คะอันนี้ยังไงบ้าง
มีแน่นอนค่ะมีแน่นอน
มีค่ะมีค่ะ วันนี้ก็จะได้รู้เหมือนกันค่ะ
ใช่วันนี้คือ บอกหมดเลยค่ะว่าจะเจออะไรบ้างใน plan ที่เราวางไว้ค่ะสำหรับ่ค่าย Idol Factory
ใช ค่ะ
โอ้ยแสดงว่าวันนี้คือทุกคนแบบใครที่พลาดนี่คือไม่ได้แล้ว
อืมใช่ห้ามพลาดนะคะ
ทานไม่ได้นะคะ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวรอดูอันนี้แอบถามนิดนึงละกันอะไร
ขอบคุณค่ะ ครับ
ค่ะ
เงี้ยเหมือนได้ข่าวว่ามีใครอยากซื้อบ้านหรือเปล่า
หนู
ยังไง
อ๋อพี่ฟรีนค่ะ
<laughs> หนูแหละหนูอยากซื้อบ้านเพราะว่าคือเหมือนตั้งแต่เด็กจนถึงตอนเนี้ยค่ะก็อยู่แต่คอนโดแล้วตอนนี้ของพี่ๆคือ
อืม
<laughs> เยอะมากๆ
ไม่มีที่ไว้แล้วเนาะ
<laughs> ไม่
ก็ซื้อโกดังด้วยเลยหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นบ้านพร้อมโกดัง
ใช่ คือน่าสนใจแล้ว <laughs> ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเก็บเงินก่อนค่ะถ้ามีบ้านก็น่าจะได้อยู่กับคุณแม่แล้วก็มีน้องหมาตัวหนึ่งก็น่าจะ
<laughs> อืม
happy แล้วค่ะใช่
อยากเล็งแถวแถวไหนไว้ไหมคะ
ยังไม่ได้คิดถึงตรงที่แบบจะต้องซื้อตอนไหนเลยตอนนี้คือแบบว่าน่าจะต้องเก็บเงินก่อนค่ะตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็น
อะฮะ
plan ในอนาคตก็ถ้าหนูซื้อบ้านแล้วหนูจะบอกนะคะ
อา <chuckles>
เอ้ยจะบอกใครบอกคนข้างๆก่อนหรือยังไงเออ
<laughs> หนูจะบอกทุกคนเลย
แต่ว่าวันนี้มอเตอร์โชว์นะมันจะซื้อรถก่อนไหม
อ้อ
โอ้
เอ๊ะ <laughs> หรือเราเดินข้ามกันไปเลยไหมคะ
อา มีอยู่แล้วเปล่ามีรถอยู่แล้วเปล่า
รถมีรถมีค่ะรถ
เออ
เออ
มีค่ะ
อีกสักคันนะ อ่าโอเค แล้ว นอกจากว่าอันนี้แล้วเนี่ยเราสองคนน่ะคิดว่าคือแบบเราจะมีอะไรมาฝากแฟนๆให้เซอร์ไพรส์อีกบ้างไหม
นอกจาก ร้องเพลง
อ่า
เต
เต้น
้น
ละครเวที
ที
แล้วก็
Guess
แน่
มีอ้อมี guest รับเชิญด้วยค่ะวันนี้มี
ใช่ค่ะ
หนูคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จัก เพราะว่าเราเคยร่วมงานกันมาบ้างแล้วก็แบบไปเที่ยวเล่นกันบ้างแล้วใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อ้าวก็เดาออกเลยเปล่า
เรามีแง้มๆไปแล้วหรือยัง
อะไรนะคะ
มีแฟนๆมีแบบว่าเดากันมาแล้วหรือยัง
มีค่ะ
มีค่ะมี
มีค่ะมีคนเดาถูกด้วย
จริงเหรอ
<laughs> ใช่เก่งเก่งมากค่ะคือ <laughs> เอ๊ะ
อักษรย่อคือ อักษรย่อคือ
เดี๋ยวได้รู้แล้วอีก
เดี๋ยวก็ได้รู้แล้วอีกนิดเดียวนิดเดียว
นิด เดียว
คนเดียวเหรอเคสคนเดียวเหรอ
อืม
เอ๋ เออ
มีทั้ง guest ในค่ายกับนอกค่ายค่ะ
ในค่ายแล้วก็มีพี่ๆในค่ายมีน้องๆในค่ายแล้วก็
ใช่ค่ะ
พี่ๆนอกค่ายด้วยค่ะ หนูจะพูดหมดแล้วเนี่ย
น้องๆน้องๆ
น้องเออน้อง
เอ๊ะเอ๊ะ
แสดงว่าล้นเวทีหรือเปล่าวันนี้ล้นเวทีเกสมานี่คือล้นเวทีหรือเปล่า
ๆอืม เยอะอยู่ค่ะล้น
เช่นใครนะ
<laughs>
แซวแซวหลอกหลอก
เย้ เอ๊ะ
ไม่รู้
ไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเอ๊ะเขามาปะนะเมื่อกี้
อ่ะคุณแฟนห่วงสุขภาพถึงแบบว่าวันนี้จะแบบเต็มที่อะไรเงี้ยแบบช่วยบอกให้เขาแบบว่าสบายใจได้เลย
ค่ะ วันนี้หนูเต็มที่มากๆในทุกๆวันอยู่แล้วค่ะก็ดื่มวิตามิน
อืม อือหือ ใช่
ใช่แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าทางฟรีนเบคแฟนบูมของเรามีสปอนเซอร์โรงพยาบาล2สปอนเซอร์เลยค่ะ
อ่าฮะ พี่ปี
หนูไม่กลัวอยู่แล้ว <laughs> เต็มที่ที่สุด่เท่าที่ทำได้อยู่แล้วค่ะ
ใช
อ่ะ
ค่ะเป็น inter fan ไหม Okay.
ได้ได้ได้
So this fan meet, we've put so much effort and it's actually been a very short time. We've had to practice and everything, but we've tried to do our best.
อื ม
There's going to be stage acting. There's going to be dancing, singing. Dancing is probably something you've never seen ฟรีนเบค do properly, so a little bit worried about that, but just do our best and hopefully enjoy every show and just have fun with us.
อือ หือ
Yeah.